ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก วรงค์เตือนธรรมนัสใจเย็นๆยันนะครับกฎหมายชี้ชัดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีหลังครม.ใหม่ถวายสัตย์นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องระหว่างนะครับคุณธรรมนัสพรหมเผ่านะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับก็เรียกว่ามีวาทะนะครับในโลกโซเชียลร้อนระอุนะครับก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเชื่อนะครับว่าเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆและอาจจะมีการไปร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าก็คงต้องติดตามนะครับหมอวรงค์เตือนธรรมนัสเนี่ยให้ใจเย็นๆทำงานใหญ่ใจต้องใหญ่ปมวิจารณ์ลงพื้นที่น้ำท่วมหลังพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วกฎหมายชี้ชัดครม.รักษาการต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีหลังครม.ใหม่ถวายสัตย์นะครับเผยธรรมนัสบอกไม่ได้ฟ้องแค่ลงบันทึกประจำวันไม่หวั่นหากถูกฟ้องเตรียมฟ้องกลับโดยทันที11 กันยายน 257 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานที่ปรึกษาพรรคไทยภักดีให้สัมภาษณ์กรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งความดำเนินคดีนายแพทย์วรงค์นะครับฐานหมิ่นประมาทกรณีวิพากษ์วิจารณ์ทำตัวไม่เหมาะสมแทรกแซงข้าราชการและฝ่ายบริหารลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วมที่จังหวัดชัยนาทและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังจากที่พ้นตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วว่าร้อยเอกธรรมนัสต้องใจเย็นๆคุณทำงานใหญ่คุณต้องใจใหญ่เพราะสิ่งที่ตนโพสต์ใน Facebook คือการเตือนคุณและยืนยันว่าการตีความในกฎหมายการเป็นนะครับรัฐมนตรีรักษาการของคุณได้สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน 257 ซึ่งเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีได้เข้าถวายสัตย์แล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่มีอำนาจหน้าที่ลงพื้นที่ในการตรวจสอบน้ำท่วมในวันที่ 8 กันยายน 2567 และแม้จะอ้างว่าการลงพื้นที่เพราะมีเหตุน้ำท่วมซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นและเร่งด่วนกฎหมายให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทำหน้าที่แม้ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแต่สามารถลงพื้นที่ได้เพราะฉะนั้นร้อยเอกธรรมนัสมีความหมิ่นเหม่ทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน นายแพทย์วรงค์ยังกล่าวอีกว่านะครับรัฐธรรมนูญมาตรา 168 ระบุว่าเมื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ารับทำหน้าที่ให้คณะรัฐมนตรีรักษาการหยุดปฏิบัติหน้าที่เท่ากับว่าเมื่อวันที่ 6 กันยายน 257 ร้อยเอกธรรมนัสต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ต้องไปตีความว่านะครับบริหารราชการแผ่นดินซึ่งคำนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการแถลงนะครับนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 12 คือวันที่ 12 และ 13 กันยายนนี้จึงจะบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างเต็มที่ดังนั้นเมื่อวันที่ 6 นะครับถึงวันที่ 12 กันยายน 257 ถ้ามีความจำเป็นเร่งด่วนเช่นน้ำท่วมรัฐธรรมนูญมาตรา 162 วรรค 2 ระบุเรื่องนี้ว่าให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทำหน้าที่ไปก่อนได้เท่ากับว่าสสณฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ที่ไปดูเหตุการณ์น้ำท่วมนั้นทำได้ ทำได้แล้วเพราะเป็นเรื่องเร่งด่วน ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสไม่มีบทบาทหน้าที่แล้ว ซึ่งตนจะไปฟ้องแต่แค่เตือนเท่านั้นเองนะซึ่งตนจะไม่ฟ้องแต่แค่เตือนเท่านั้นเองนะครับที่บอกว่าไปแจ้งความดำเนินคดีกับผมข้อหาหมิ่นประมาทไม่จริงย้ำว่าเป็นการปั่นกระแสเพราะเมื่อวานนี้10 กันยายนที่ปรึกษาร้อยเอกธรรมนัสยอมรับว่าไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับพี่หมอนะแค่ไปลงบันทึกประจำวันเฉยๆซึ่งเป็นแบบนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าดำเนินคดีฟ้องหมิ่นประมาทผมก็ฟ้องกับนายแพทย์วรงค์กล่าวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องนี้นะครับเชื่อเถอะครับเดี๋ยวต้องมีคนไปร้องอย่างแน่นอนนักร้องเตรียมร้องอยู่แล้วครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ